หากว่ามันคือรักจริงๆแต่ทำไมยังถามตัวเองหากเธอคือคนนั้น จริงๆบอกตัวเองได้ไหม หัวใจ เธอคือคนสุดท้ายจริงๆหยุดตัวเองที่เธอ ใช่ไหม มีแต่คำถาม
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โบ๊ทและรายการ Guitar Solo นะครับผม รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับ trick เทคนิค ไอเดียในการเล่นเพลงต่างๆ ของเจ้าของเพลงนั้นๆเลย วันนี้มาแปลกนิดนึงครับ วันนี้มาอยู่กับมือ Bass ฝีมือดีคนนี้อยู่กับเราแล้วครับ โต The Parkinson ครับ สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือรักจริงๆแต่ทำไมยังถามตัวเองหากเธอคือคนนั้น
อยากจะย้อนกลับไปตอนที่ เริ่มเล่น Bass สักหน่อยดีกว่า ทำไมถึงหันมาเล่น Bass ครับ
อ๋อ อันนี้เหตุผล ที่เรามือ Bass เจอนะพี่ไม่มีคนเล่นพี่ จริงเลยตอนแรกผมเล่นกลองแล้วก็ ตีแบบงูปลาแล้วก็ เพื่อมาแย่ง แล้วก็ย้ายไป Guitar ก็เพื่อมาแย่งอีกอะไรเงี้ยพี่สุดท้ายมันมองไปมุมห้องมันมี ก็มีไอ้ตัวหนึ่งอยู่ตรงมุมห้องไม่มีใครเล่นเลยพี่ผมถามเพื่อนคืออะไรเพื่อนบอก Guitar เพื่อนก็ไม่รู้ผมก็ไปหยิบมาแต่ก็ยังเล่นไม่เป็นพี่แล้วก็เริ่มศึกษาเองจนรู้ว่ามันคือ Bass แล้วก็ น้าผมมาเขียนคอร์ดแบบ บื้อๆให้เลยอะไรเงี้ย เขียนแค่แต่เป็นตารางนิดเดียวอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเรียน รู้เองอะไรเงี้ยพี่แล้วก็เลย ได้เล่นตำแหน่งนี้ มายาวเลยพี่
เริ่มจริงจังช่วงไหนแบบว่าเริ่มรู้เทคนิคการดีดแบบนี้การวางมือการสแลปหรืออะไรแบบเนี้ย
ก็ช่วงนั้นเลยพี่คือ บ้าเลยเลิกเล่นบอลเลยเลิกเตะบอลเลย แล้วก็แบบเหมือนโรงเรียนไม่มีวงเลย เราก็เลยลุยเต็มที่เลยแล้วก็ พอเราเล่นคนเดียวพี่มันคือตำแหน่งเดียวที่ในโรงเรียนแทบไม่มีใครเล่นเลย เราก็เลยแบบบ้าเลย ดูทีวีนู่นนี่ ว่าเขาทำยังไง แล้วก็สมัยนั้นมันยังไม่มีคอมไม่มีเน็ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดูทีวีมั่งแล้วก็ถามมั่วๆเอามั่งถามจากคนในห้องซ้อมถามอะไรเงี้ยพี่แล้วเราก็เริ่มมาปรับเองแล้วก็ มาหาแบบวิธีการดีดเองหาทุกอย่างเองหมดเลยพี่เพราะตอนนั้นมันยังไม่ได้ไปเรียนกับอาจารย์อะไรเงี้ย ก็แบบศึกษาเองแล้วก็บ้าเลย แบบฝึกวันละ 7-8 ชั่วโมงของจริงเลยตอนนั้นน่ะทำแบบหนักมากเลยพี่
คือซ้อมกันหนักมากเลยพอ
โอ้ใช่พี่แล้วก็
หาตัวเองเจอแล้ว
ซ้อมกับเทป ก็คือเล่นตามเพลงตลอดไม่มีการมานั่ง ฝึกนู่นนี่แล้วแกะเพลงอย่างเดียวแล้วก็เล่น ทั้งอัลบั้มเลยนั่งเล่นทั้งวันวันหนึ่งเป็นสิบสิบม้วนนะพี่เล่นมันทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช่พี่
แล้วคราวนี้เอาประวัติในวงการดนตรีบ้าง ก่อน The Parkinson เนี่ยอยู่กับชาวร็อก
ใช่พี่
ผมเห็นแล้วอยู่กับ แป๊บสวิตมาเลตใช่ไหมเจอกันได้ยังไงหรือเป็น รู้จักกันยังไงฮะ
มันเป็นเหมือนตอนนั้นพี่แป๊บเขาทำโบล่าแล้วก็ ผมเล่นกลางคืนอยู่ร้านร้านหนึ่งแกเล่นอยู่ด้วย
ครับ
แล้วก็แบบ เหมือนมือ Bass กำลังจะหามือ Bass โบล่าคนใหม่อะไรเงี้ยก็เห็นแบบลุกผมเห็นอะไรเงี้ยมานั่งนั่งคุยกันก็เลย ลองเข้าไปทำด้วยกันแต่ทำแป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยพี่อยู่กับพี่แป๊บแป๊บเดียวพี่แป๊บเขาไปสวีทเลยไปเป็นทางการเลยตอนนั้น ก็ละทิ้งวงเลย <laughs> ลงมาทั้งทิ้งผมด้วย
ครับ
ไปเลยก็เลย จากนั้นก็เลยทำปั้นกันมาเอง
อ๋อ
แล้วก็ยาวมาจน สุดท้ายก็ซาซา ก็เลยแบบว่ามันเป๋ๆแหละเพราะพี่แป๊บกับพี่มือเทิร์น
ครับ
เขาจะเป็นแกนหลักพอพี่แป๊บออกไปมันก็เลยแบบ รวนๆนู่นนี่ก็เลยพักไปดีกว่าพอพักเสร็จก็เลย
อ๋อ
โชคดีอยู่แล้วที่ได้มาเจอเนี่ยนะครับพาร์กินสัน ก็กลับมาเล่นกลางคืนพาร์กินสันต่ออะไรเงี้ย เล่นกลางคืนกันอย่างเดียวเลย
ครับ
แต่อันนั้นเปลี่ยนแนวแล้วโหคือจากดีด ตรงๆกับนอมหรือแบบดีดหนักหน่วงเปลี่ยนหมดเลยพี่เปลี่ยนวิถีเลยอ่ะกลายเป็นแบบต้องมารู้จากการเล่น layback การแบบ เล่นสั้นยาวที่แท้จริงเลยอะไรเงี้ย เปลี่ยนแบบหนักมากอยู่กับ น่ะช่วงนะที่อยู่กับช่วงที่มาเข้าพาร์กินสันนะเป็นช่วงที่ได้กลับมาฝึกหนักอีกครั้ง
ครับ
หลังจากที่เคยฝึกตอนเด็กแล้วฝึกมาหลายๆปีแล้ว ก็เล่นกลางคืนปกติเนี่ยช่วงก่อนเข้าพาร์กินสันเนี่ยผมแกะเพลงทำงานแบบ หนักมากพี่เพื่อที่จะไปกับเขา ได้อย่างแบบเขาเรียกอะไรกลมกลืนกันไปได้อะไรเงี้ยไม่ทื่ออะไรเงี้ยช่วงนั้นทำงานหนัก
เรียกว่ามีการซ้อมหนักๆ2ช่วงคือช่วงเด็กๆแล้วก็ช่วงกับ
ใช่พี่แล้วก็มาลุยช่วงก่อนเข้าพาร์กินสันแล้วก็ช่วงพาร์กินสันเนี่ยก็ซ้อมแบบการกระจายเขาก็ช่วยกลับมาซ้อมเขาก็ต้องเอาผมเข้าไปเล่นใหม่ใช่ไหมเขาก็ซ้อมเพลงเดิมให้แบบกลับมาอัดหนักกันอีกเลยอะไรเงี้ย ยับเลยพี่ <laughs> ช่วงพาร์กินสันเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนเยอะ
อย่างช่วงแรกๆที่แกะกับเทปที่บอกอะ เราเล่นเพลงของใครหรือว่ามีใครเป็นไอดอลของเราเป็นพิเศษไหม
เริ่มของผมเลยจริงๆจนถึงตอนนี้ผมก็ยังเป็นคนเดียวเลยคือพี่รัฐโลโซพี่ ผมชื่นชอบมากแล้ว วันหนึ่งมีโอกาสได้คุยข้อความกับเขาด้วยพี่ดีใจมากเลย <laughs> คือช่วงเด็กๆมันไม่มีทางได้คุยเลยพี่ถ้าเราไม่ไปเจอเขาคอนเสิร์ตเราก็เด็กก็ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยมี Facebook นะครับที่ได้แบบสุดท้ายเป็นเพื่อนกันแล้วแกแบบ มาอวยพรผมด้วยอ่ะแกแบบขอให้วงดังๆนะดังแล้วอย่าลืมพี่ผมแบบน้ำตาจะไหล คือแบบดีใจมากพี่แล้วก็พี่หลังซิตี้ฟูแต่สองคนแต่คนหลังนี่พี่หลังนี่ผมจะสนิทเพราะเจอแกบ่อยอะไรเงี้ยได้นั่งคุยไปเจอร้านเหล้าบ้างเจอตอนสนามบินบ้างเจองานเดียวกันบ้างอะไรเล่นเปิดให้เขาอะไรเงี้ยแบบนี่ก็แบบ เป็นไอดอลตั้งแต่ตอนเด็กเลยพี่แล้วก็จะแกะเพลง ไทยมาตลอดพี่เพลงไทยร็อกค่ายมอ Music อะไรเงี้ยโดยเหมือนคนปกติเลยพี่แต่ที่ไม่ปกติคือ พ่อเลี้ยงผมเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
เวลาเขามาเมืองไทยทีแล้วก่อนเขากลับเนี่ยเขาจะแอบทิ้งพวกซีดี ไว้แล้วเขาก็กลับไปทิ้งไว้ให้เราฟัง เขาเป็นคนเปิดโลกให้ผมหมดเลย ทิ้งพวกเรเก้ทิ้งสตีวี่วันเดอร์ทิ้งมาวินเกรทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแปลกมากเลยพี่ม.2 ผม เพื่อนไปซ้อมกันจะเล่นเพลงไทยผมแกะบ๊อบมาเล่แล้ว แล้วเอาไปให้เพื่อนเพื่อนแบบเพลงอะไรอ่ะไม่เล่นไม่ชอบแต่เรารู้สึกแล้วว่ามันแปลกเรารู้สึกว่า ทำไมเราชอบอะไรที่มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย เราเริ่มแยกออกไปแล้วไปฟังสตีวี่วันเดอร์รู้สึก อันนี้เราอยากเล่น เพลงไทยตอนนั้นเล่นจนแบบเลี่ยนแล้วอยากเปลี่ยนมั่งแล้ววะแต่แบบเพื่อนไม่มีใครเอาเลย รู้สึกว่าเราแปลกแยกแล้วเราก็เลยไม่ได้ไปทำวงใหม่ครับก็เล่นเพลงร็อกกับเพื่อนนั่นแหละแต่อีกมุมนึงที่บ้านเราเราเป็นอีกคนนึงเลยเราจะเล่นแต่กับซีดีอะไรพวกนี้แล้วพ่อผมมาทำอย่างเงี้ยมาตลอด กลับมาแล้วพอ กลับมาเยี่ยมเสร็จพอกลับไปญี่ปุ่นทิ้งไว้แล้ว ไอ้พวกเนี้ยผมคิดว่ามันหล่อหลอมผมมาถึงตรงเนี้ย มันทำให้ผมแปลกแยกจากเพื่อนณตอนนั้นเราเหมือนเรามีอีกโลกนึงที่ทำให้เรามาถึงตรงนี้
คือเป็นทุกแนวเลยฮะเป็นแจ๊สเป็นอะไรอย่างนี้หมดเลย
ใช่ เขาทิ้งไว้เยอะมากแล้วผมก็จะเลือกที่ผมชอบ มาแต่ส่วนมากมันก็จะแล้วมันลูกโฟกก็คือมันดันมามีเพลงโซเยอะ
ครับ
แกฟังแบบพวกเพลงโซพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยแล้วก็ทิ้งไว้แต่ไม่เคยมีโอกาสได้เล่นได้แกะอย่างเดียวจนมากับพาร์กินสันเนี่ยนะครับ ที่แบบได้นำมันมาใช้หลังจากที่แบบตอนเด็กอะไรเงี้ย เนี่ยที่แปลกแยกจากเพื่อนหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็เป็นวิชาที่ยาวมาถึงทุกวันนี้เลย
ใช่พี่ก็แบบแต่ผมโชคดีด้วยครับที่ ได้เล่นหลายแนวโชคดีที่มีหลายวงมาชวนอะไรเงี้ยพี่ผม acid jazz ก็เล่นแล้วมีวงชวนเลเก้ ยันรูทเลเก้ก็เล่นแล้วเล่นสกาก็เล่นเล่นเมทัลก็ได้เล่นอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยพอพาร์กินสันมาชวนผม ไม่รอที่จะตอบตกลงเพราะว่ามันก็คือหนึ่ง
ในสิ่งที่ชอบ
ดนตรีแขนงอีกแล้วมาอีกแล้วแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ะอะไรอย่างเงี้ย น่าหายไปกับมันหายไปถึงช่วงแรกอะพี่คือทิ้งทุกอย่างนั้นน่าหายจมไปกับมันก่อนเลยหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ มันก็เลยมาเดินมาถึงทุกวันนี้ครับ
ซึ่งลาย Bass ของโตใน The Parkinson เนี่ยโอ้โหเป็นที่เลื่องลือมาก
โอ้
เพลงล่าสุดนี่ก็เลื่องลือเหมือนกันครับ
โอ้โห
ฉันรักเธอใช่ไหม
ครับพี่
ผมฟังโอ้โห มันต้องท่อนฮุกอ่ะท่อนฮุกมันเดินกระจุยกระจายมันเป็นยังไงฮะอธิมาที่ไปก่อนท่อนฮุกเนี่ย
เหนื่อยเลยพี่ การเขาทำ demo อะไรมาหมดเลยแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่า อันนี้เราน่าจะเข้มข้นเรื่องดนตรีแล้วก็ ในเพลงโซในหลายเพลงมันจะมีการล็อก ว่าต้องไปพร้อมกันจริงๆเพลงโซได้ปกติกับพวก unison มันเยอะมากเลยสั้นยาวหรืออะไรก็ตาม Bass นะ Bass มันเล่นเป็นเหมือน percussion เลยครับโดยเครื่องเคาะแล้วพอมาเนี้ยมันบอกว่าอยากได้ล็อกกันเลย hook เนี่ยล็อกกันไปให้หมดเลยมีแค่เครื่องอื่นที่ลองเป็นกลิ่นเป็น color อยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกที่เหลือก็ล็อกกันไปหมด อ้วกแตกอยู่พี่เรื่องคอร์ดเรื่องอะไรเงี้ยมันแต่โชคดีที่เราเป็น single note อีกอยู่ดีแต่ ไอ้พวกคอร์ดด้านหลังเนี่ยการเพิ่งผมเมื่อกี้ผมก็โทรศัพท์คุยกันเองการบอกคอร์ดมาคือแบบโอ้โหมึนมากแต่ก็เลย ถ้าฟังผิวเผินมันจะ อาจจะเล่นผิดกันได้พี่เพราะว่ามันมีโน้ตที่มันเป็นคอร์ดอื่นอะที่มันเป็นคอร์ดที่ไม่ใช่คีย์ C เป็นคีย์ C แต่เป็นตัวแปลกๆอะไรเงี้ยก็ดูน้องๆที่เขา cover กันอยู่มันก็มีจุดผิดเพราะว่าบางทีมันฟังยากด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีจุดไอ้นี่อยู่ เดี๋ยว มาแจง
มาแจกกันเลยฮะ
เล่นให้ดู
เอาท่อนฮุกซะหน่อยแล้วลองเล่นให้ดูสักรอบหนึ่งก่อนอ่ะ
โอเคครับผมจริงเล่นผิดเลยมันต้องมีสมาธิจริงพี่เพลงนี้แบบเรา ยืนมองนู่นมองนี่ไม่ได้เลยอย่างที่เราเคยมองเลย <laughs> โอเคครับ ครับ คือมาเป็นตับเลย
มาเป็นตับแล้วครับปกติเบสก็หนึ่ง
ง่ายครับปกติมันตื่นดื้อดื้อดื้อเบส
ห้องนะ
ตื่น ตื่นดื้อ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  ตื่นดื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่แต่นี่มัน
คือรักจริงๆแต่ทำไมยังถามตัวเองหากเธอคือคนนั้น
เอาที่มาที่ไปของไอเดียในการเล่นท่อนฮุกเพลงนี้สักหน่อยครับ
ครับก็ตามที่บอกไปตอนแรกว่า ต้องการการล็อกกันอะไรเงี้ยพี่การก็เลยลองวาง lick มาเป็น lick ที่ต้องเล่นพร้อมกันแต่ก็ Bass กับ Guitar ไปพร้อมกันสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวจะแยกกันแหละ ก็จะมีแยกกันออกไปเบสก็จะเป็น lick ตามนี้เพราะจริงๆ ที่บอกว่าถ้าเล่นเป็นคอร์ดตื้อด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 ื้อ แต่เบสมันคราวนี้มันจะไปไล่ตาม Guitar แล้ว อันนี้อยู่ใน C นะครับตอนแรก แล้วก็ไปคอร์ดต่อไปละ A จะมีตัวนี้อยู่ข้างล่างตลอดเหรอครับ จะมีตัวนี้ตลอด ตรงนี้ต้อง
ตอนนี้จะมีการ shift ของ position อยู่นิดนึงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตรงนี้สำคัญเลย เนี่ยบางทีผมยังแบบไอ้นี่เลย ตัวเมื่อกี้จะเห็น ไม่ใช่ F นะครับ เป็น F sharp มันเป็นคอร์ด F
B on F sharp อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเพราะผมจำไม่ได้การมันบอก F sharp dim อะไรสักอย่างเนี่ยครับพี่ ตัวนี้นะครับ ยังไป F ตัวนี้มีตัวแปลกใหม่ตัวหนึ่งมันคือ การบอกผมว่า <laughs> A altered
อ่าอ่า
มันคือ มันเป็น flat ตัว flat flat five
อืมครับ
ก็คือจาก E ก็ต้องมาเป็น E flat
อ่า
มันจะเป็น แล้วส่งไปหาคอร์ด D minor
อ่าครับ
ใช่ตรงเมื่อกี้ถ้าไล่ตามปกติไม่ใช่ altered มันจะเป็น แต่อันนี้เป็น
ให้เป็นเครื่องเสียงผ่านเข้าไป
ใช่ครับ ตรงนี้เลยสำคัญเลยเพราะ
ครับ
ที่บอกแล้วครับก็จะมี2จุดที่เพื่อนๆแกะแล้วแบบนี้มันจะมีตัว F sharp ตรงนี้ แล้วก็มีตัว ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ ก็จะเป็น ใช่พี่
แสดงว่าก่อนที่จะเล่นท่อนนี้ได้เนี่ยเราก็ควรจะต้อง ฝึกพวกทางนิ้วสเกล arpeggio ไว้พอสมควรใช่ไหมฮะ
มันมีพวกนี้แล้วก็ที่ผมบอกตอนแรกผมอัด แล้วผมก็อัดท่อนเมื่อกี้ ผมก็เล่นอย่างนี้เลย พอฟังการบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องฟังคอร์ดดีๆ ตรงนี้มันเป็น A altered
ครับ
พอ altered มันก็เลยต้องเป็น E นี่ต้องลงมาเป็น E flat เป็นตัวนี้ผ่าน
ครับ
ตอนอัดก็อัดไปรอบนึงอัดผิด F นี่ก็เหมือนกันตรงที่มีตัวเนี้ยต้องฟังให้ดีมันก็จะมีตัวที่เป็น
ครับ
F sharp อยู่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเต็มๆมา ใช่พี่
ครับผม
trick มาอยู่ตรงนี้นะครับจะมีสองตัวนี้ ที่แบบ
ใจนี่หน่อยใช่ไหม
เวลา ใจนี้ จะแปลงหน่อย
ครับ
ถ้าไม่ฟังดีก็แบบ
แล้วใน part ของมือขวาการจัดระเบียบในการดีดยากไหมฮะหรือว่าได้ฟรีสไตล์เลย
อ๋อได้หมดเลยพี่แต่คือแค่ในท่อน verse มันจะเล่นเป็น mute ครับ ก็ วางลงไปเลยเฉยๆครับ เทคนิคเพลงนี้มีเท่านี้แหละครับคือ
ครับผม
verse ก็เป็นต้องเล่นอย่างเงี้ยครับ ที่เหลือก็ดีดปกติหมดเลยแต่ hook ก็ run พร้อมกัน
รันพร้อมกัน
แต่ run พร้อมกันที่บอกครับพอผิดแล้วดึงคืนยากยาก คือพอผิดไปแล้วมันไม่รู้จะกลับมาตรงไหนเลยเพราะนั้นแบบผมต้องซ้อมไอ้ตรงนี้เยอะมากเลยแล้วก็ไอ้ trick มันตรงนี้ แบบสำคัญมาก
ไอ้พวกโน้ต slur พวกนี้ใช่ไหม
ได้ครับ ตรงนี้ครับ พอมันต่อกันมันก็จะเร็วเลยเพลงมันประมาณ ครับ
ครับผม
<laughs> ปวดหัวเลย
มีอีกสักนิดนึงเอาตอนท่อนโซโล่เนี่ยก็คือไม่ได้มีลายอะไรมากแต่ว่า แช่คอร์ดไว้หรือว่าอย่าง
ใช่ครับ Bass มันจะโหคอร์ดตอนนี้หนักมาก
ครับ
การบอกพูดชื่อมาคือแบบการยังไม่โซโล่เองเลยพี่มาให้ Guitar ให้ตาโซโล่เลยคือยากจริง Bass มันจะอยู่อย่างนี้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่าคอร์ดอะไรแต่เปลี่ยนตลอด เนี่ยตรงนี้คอร์ดอะไรไม่รู้โอ้ยอัดหนักอัดหนัก
แต่ว่าของ Bass ก็จะแช่ดีไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่พี่แต่คือเครื่องหลังเนี่ย run กันแบบคอร์ดแบบนี้ผมโชคดีมากเลยที่ตัวเองเป็น single note ไม่งั้นผมแบบโอ้โห
ครับ
ผมดูวันที่ซ้อมกันวันแรกแบบนั่งคุยคอร์ดกันปวดหัวเลยพี่
ครับ
สุดเลยไอการที่ผมบอกไอการมันยังหนีมันไม่ยอมโซโล่ <laughs> โยนให้คนอื่นโซโล่
ครับผม
ชอบคิดแบบอะไรหนักๆมาแต่เนี่ยแหละครับ มันก็สร้างสิ่งแปลกใหม่ให้แบบเพื่อนๆได้แบบ ได้ยินอะไรที่มันแบบแปลกๆมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ จะได้มีเพลงหนุกๆแกะกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม โอเคครับ
ครับ
นี่ก็เป็น trick ในการเล่น Bass ของเพลงฉันรักเธอใช่ไหมของ The Parkinson นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณโตมากเลยที่มาเปิดเผยเทคนิคนะครับขอบคุณครับ
ดีมากพี่ขอบคุณครับครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับ The Guitar Mag Music Inspiration Magazine นิตยสารดนตรีดีๆ ที่อัปเดตข่าวสารทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ The Guitar Mag ของเรามีช่องทางโซเชียลครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Line @IG Twitter และล่าสุดครับ The Guitar Mag Application ครบทุกความต้องการของคนดนตรี สามารถดาวน์โหลดได้แล้วทั้งทาง iOS และ Android นะครับ สำหรับ Guitar Solo เทปนี้ ผมกับโตก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วเทปหน้าจะเป็นใครโปรดติดตามชมนะครับสำหรับเทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
จริงๆบอกตัวเองได้ไหม หัวใจ เธอคือคนสุดท้ายจริงๆหยุดตัวเองที่เธอ ใช่ไหม มีแต่คำถามมากมายในใจ ฉันควรทำอย่างไร